ช่วงนี้นะครับเป็นฤดูกาลของลิ้นจี่นะครับ ซึ่งลิ้นจี่ส่วนใหญ่ในบ้านเราก็จะปลูกกันทางภาคเหนือ เช่น เชียงใหม่ เชียงราย พะเยานะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องการอากาศเย็นในการที่จะออกดอกนะครับ แต่ว่าสำหรับพื้นที่อื่นนะครับ ที่อยากจะปลูกลิ้นจี่วันนี้ ผมมีลิ้นจี่พันธุ์ดีมาแนะนำกันครับ ซึ่งสามารถปลูกแล้วก็ออกผลได้ดีครับ
สำหรับลิ้นจี่ที่จะมาแนะนำกันวันนี้นะครับ ชื่อว่าพันธุ์ค่อมลำเจียกนะครับ บางที่ก็เรียกว่าพันธุ์ค่อมหอมลำเจียก สำหรับที่มาของลิ้นจี่พันธุ์นี้นะครับ ในอดีตนะครับก็มีคนจีนนะครับเข้ามาค้าขายในบ้านเรานะครับ แล้วก็เอาลิ้นจี่เข้ามาขายด้วย หลังจากนั้นนะครับก็มีการเอามาปลูกที่จังหวัดสมุทรสงคราม พอปลูกแล้วได้ผลนะครับ ก็มีการกระจายไปทั่วประเทศ ทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะครับ เพราะว่าภาคกลางเนี่ยซึ่งมีอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็สามารถออกดอกแล้วก็ติดลูกได้นะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นที่อื่นๆก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกัน ที่เรียกลิ้นจี่พันธุ์นี้ว่าพันธุ์ค่อมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นลิ้นจี่ที่ต้นไม่สูงมากนะครับ ต้นเล็กๆอายุ 3-4 ปีก็ออกลูกแล้ว สำหรับการปลูกลิ้นจี่พันธุ์นี้นะครับ จะใช้กิ่งตอนนะครับ ซึ่งกิ่งตอนเนี่ยที่เอามาปลูกก็ควรมีอายุประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับ ให้มีรากสมบูรณ์แล้ว สำหรับพื้นที่ที่เหมาะจะปลูกลิ้นจี่พันธุ์นี้นะครับ ควรเป็นที่ราบนะครับ แล้วก็มีการขึ้นร่องเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันมีการระบายน้ำที่ดี สำหรับระยะปลูกลิ้นจี่นะครับ ระยะที่แนะนำก็คือขนาด 8x8 เมตรนะครับ เนื่องจากว่า ต้นลิ้นจี่นะครับ จะได้เจริญเติบโตเต็มที่นะครับ แต่ว่าถ้าพื้นที่แคบนะครับ ก็อาจจะใช้ระยะ 6x6 เมตรก็ได้เหมือนกันนะครับ ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ จะเริ่มติดผลนะครับ ก็ตอนช่วงที่อายุประมาณ 3-4 ปีนะครับ ขึ้นกับการดูแลรักษา ลิ้นจี่นะครับ จะเริ่มออกดอกในช่วงเดือนธันวาหรือว่ามกรานะครับ ช่วงนี้ ประมาณเดือนมีนาเมษานะครับ ก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้นะครับ ซึ่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่อมลำเจียกนะครับ ที่มีคุณภาพดีนะครับ จะต้องเก็บตอนที่เปลือกนะครับ เป็นสีแดงจัดๆเลยนะครับ ขนาดของลิ้นจี่พันธุ์ค่อมลำเจียกนะครับ จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ปนกันนะครับ ลูกเล็กเนี่ยก็ประมาณเหรียญบาทถึงเหรียญ5บาทนะครับ ลูกใหญ่ก็ประมาณขนาดเหรียญ10บาทนะครับ ซึ่งสัดส่วนของลูกเล็กเนี่ยจะมากกว่าลูกใหญ่
แม้ว่าจะมีผลขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่ข้อดีของลิ้นจี่พันธุ์นี้ก็คือเป็นลิ้นจี่ที่ไม่ค่อยมีเมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราสามารถทานได้เลยนะครับ ไม่ต้องคายเม็ดนะครับ
นี่ก็เป็นลิ้นจี่ลูกโตนะครับ ขนาดประมาณเหรียญ10นะครับ อันนี้ก็จะมีเม็ดนะครับ แกะเนื้อให้ดูนะครับ
น่าทานมากนะครับ เนื้อแห้งดีนะครับ ไม่แฉะมาก
ในส่วนของรสชาติของลิ้นจี่พันธุ์นี้นะครับ ลิ้นจี่พันธุ์นี้นะครับ เนื้อแห้งนะครับ หวานหอมนะครับ แต่ว่าจะติดฝาดนิดๆ ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมลำเจียกนะครับ ถ้าเราปลูกไปนานๆนะครับทรงพุ่มเขาก็จะขยายขนาดขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสูงได้ถึง 8-10 เมตรเลยนะครับ ซึ่งเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวยากนะครับ เพราะฉะนั้นพอต้นสูงมากนะครับ เราก็ควรมีการตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อที่จะลดขนาดทรงพุ่มลงมานะครับ ซึ่งความสูงของลิ้นจี่ที่เหมาะสำหรับการจัดการนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตร เวลาเก็บเกี่ยวก็จะทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจกิ่งพันธุ์ลิ้นจี่ค่อมลำเจียกนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ภาควิชาพืชสวน คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ